ประวิตรตั้งทีมสู้ศึกเลือกตั้งวางนโยบาย สาม พันธกิจหลักของพรรค พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐกล่าวว่าพรรคพลังประชารัฐได้วางนโยบายขับเคลื่อนและสานต่อ สาม พันธกิจหลักของพรรคได้แก่ หนึ่ง สวัสดิการประชารัฐ ขจัดความเหลื่อมล้ำ สอง เศรษฐกิจประชารัฐ สร้างความสามารถและโอกาสที่จะเท่าเทียม และ สาม สังคมประชารัฐ สงบสุขเข้มแข็งแบ่งปัน เพื่อทำนโยบายที่สอดรับกับความต้องการของประชาชน และการเลือกตั้งที่จะมาถึงในอนาคต นอกจากนี้พรรคยังได้แต่งตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อน สาม พันธกิจหลักของพรรค พลเอกประวิตรกล่าวว่าพรรคพลังประชารัฐเปิดให้สสของพรรคทุกคนเป็นตัวแทนของประชาชนในแต่ละพื้นที่ทั่วประเทศเข้ามามีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนสามพันธกิจหลักเพื่อให้การดำเนินงานของพรรคเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและบรรลุตามอุดมการณ์วัตถุประสงค์นโยบายของพรรค